ภูเก็ตเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องหาดทรายขาว และการฮันนีมูนสุดโรแมนติกแต่เพียง2 วันหลังแต่งงาน ความฝันของหญิงสาวชาวฟิลิปปินส์กลับพังทลายลงเธอถูกพบเป็นศพในห้องพักโรงแรมหรูใจกลางป่าตองสามีชาวไทย มุสลิม คือคนสุดท้ายที่อยู่กับเธอในคืนนั้น ภาพงานแต่งงานที่ยังไม่ทันจางหาย ถูกแทนที่ด้วยเทปกั้นของตำรวจและเสียงนักข่าวที่แห่กันมาหน้าโรงแรมทุกคนต่างถามคำเดียวกันเกิดอะไรขึ้นในห้องสี่เหลี่ยมนั้น มาเรียเจ้าสาววัย 27 ปีเดินทางมาที่ไทย ด้วยหัวใจที่เปี่ยม ด้วยความรักและความหวังแต่สิ่งที่รอเธออยู่กลับไม่ใช่อนาคตอันสดใส มันคือจุดจบที่ไม่มีใครคาดคิด ตำรวจบอกว่าคืนก่อนเกิดเหตุมีเสียงทะเลาะดังลั่นตามทางเดินเพื่อนบ้าน ในโรงแรมยืนยันว่าได้ยินเสียงร้องไห้สลับกับเสียงข้าวของกระแทกก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบหายไป คืนฮันนีมูนที่ควรเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตคู่กลายเป็นคืนสุดท้ายของชีวิตเจ้าสาวคนนั้น คำถามคือนี่คือโศกนาฏกรรมจากความหึงหวง การหลอกลวง หรือความลับมืดที่เธอไม่เคยรู้ตั้งแต่แรก มาเรียหญิงสาววัย 27 ปีจากเมืองมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ เธอเกิดในครอบครัวมุสลิมสายเคร่งศรัทธา พ่อทำงานเป็นช่างไม้เล็กๆ ส่วนแม่ขายอาหารตามตลาด เธอเป็นลูกสาวคนโตที่มักจะช่วยดูแลน้องๆ ตั้งแต่เด็กความรับผิดชอบทำให้เธอเติบโตเป็นคนเรียบร้อยสุภาพและอดทน มาเรียเลือกเรียนด้านภาษา เธอพูดได้ทั้งฟิลิปปิโนอังกฤษ และเรียนภาษาไทยเสริมในมหาวิทยาลัยเธอเป็นคนชอบวัฒนธรรมไทย ชอบอาหารไทย โดยเฉพาะต้มยำกุ้งเธอเคยบอกเพื่อนสนิทว่า สักวันหนึ่งฉันอยากไปเที่ยวภูเก็ต อยากเห็นทะเลไทย ด้วยตาตัวเอง หลังเรียนจบเธอทำงานเป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนเอกชนเล็กๆ ในมะนิลารายได้ไม่ได้สูงแต่เธอภูมิใจที่สามารถช่วยพ่อแม่จ่ายค่าเทอมให้น้องๆมาเรียไม่ใช่คนใช้ชีวิตหรูหราเธอใส่เสื้อผ้าเรียบง่ายไปสอนหนังสือด้วยจักรยานเก่าๆ และใช้เวลาว่างอ่านหนังสือศาสนาหรือทำอาหารให้ครอบครัว เพื่อนร่วมงานบอกว่าเธอเป็นคนที่ยิ้มง่ายใจดีและมีความฝันชัดเจน ความฝันนั้นคือการสร้างครอบครัวเล็กๆของตัวเองเธอเคยพูดว่าชีวิตที่เรียบง่ายกับคนที่รักนั่นแหละคือความสุขของฉัน และแล้วโชคชะตาก็พาเธอมาพบอาริฟ ชายหนุ่มวัย 31 ปีจากจังหวัดยะลาประเทศไทย อาริฟเติบโตในครอบครัวมุสลิมที่เคร่งศาสนาพ่อเป็นครูสอนศาสนาในชุมชน ส่วนแม่เป็นแม่บ้าน เขาเป็นลูกชายคนโตของบ้านความคาดหวังตกอยู่ที่เขาเต็มๆแต่ในความเป็นจริงครอบครัวมีหนี้สิน จากธุรกิจเล็กๆที่ล้มเหลวทำให้เขาต้องดิ้นรนหางานตั้งแต่อายุยังน้อย อาริฟเริ่มจากงานเล็กๆจนกระทั่งได้มาทำงานเป็นไกด์พานักท่องเที่ยวมาเที่ยวภาคใต้ เขาพูดภาษาอังกฤษได้พอสมควรรู้วิธีเข้าหาลูกค้าเป็นคนยิ้มง่ายอัธยาศัยดีหลายคนมองว่าเขาเป็นผู้ชายอบอุ่นแต่เพื่อนสนิทบางคนรู้ว่าลึกๆแล้วอาริฟเป็นคนที่เก็บความเครียดไว้มากและมักจะไม่ยอมเล่าเรื่องส่วนตัวกับใครง่ายๆ การพบกันของทั้งคู่เกิดขึ้นเมื่อปี 2566 ในงานสัมมนาท่องเที่ยวที่กรุงเทพ มาเรียเดินทางมากับเพื่อนเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ส่วนอาริฟมาช่วยงานบริษัททัวร์พวกเขาสบตากันครั้งแรกในงานเลี้ยงเล็กๆของผู้เข้าร่วมมาเรียที่พูดภาษาไทยได้นิดหน่อย พยายามคุยกับเขา และนั่นคือจุดเริ่มต้น หลังจากนั้นทั้งคู่ติดต่อกันทางโซเชียลบ่อยขึ้นคุยทุกคืนวิดีโอคอลกันจนดึกเพื่อนๆของมาเรียยังแซวว่า เธอยิ้มทุกครั้งที่โทรศัพท์ดัง ขณะที่ฝั่งอาริฟเพื่อนร่วมงานเห็นว่า เขาดูมีความสุขมากขึ้นพูดถึงผู้หญิงที่จริงใจและเรียบง่าย ความรักของทั้งคู่ก้าวเร็วหลังคบกันไม่ถึง1 ปีอาริฟตัดสินใจบินไปหาครอบครัวของมาเรียที่มะนิลาเขาได้รับการต้อนรับแม้ครอบครัวเธอจะกังวลเรื่องวัฒนธรรมที่ต่างกันแต่ก็เห็นว่า เขาเป็นคนสุภาพนอบน้อม และศรัทธาในศาสนาเหมือนกัน พิธีแต่งงานถูกจัดขึ้นเล็กๆที่บ้านในมะนิลาไม่หรูหราแต่เต็มไปด้วยรอยยิ้มครอบครัวเพื่อนสนิท และชุมชนมุสลิมที่มาร่วมเป็นสักขีพยานมาเรียในชุดเจ้าสาวเรียบง่ายยืนเคียงข้างอาริฟที่แต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองไทยภาคใต้ หลายคนมองว่าทั้งคู่เป็นคู่ที่โชคดีที่ได้พบกันท่ามกลางโลกที่กว้างใหญ่ แต่ในความจริงเบื้องหลังรอยยิ้มของอาริฟยังมีความกดดันเรื่องหนี้สิน และการพิสูจน์ศักดิ์ศรีของตัวเองที่เขาไม่เคยพูดกับใครส่วนมาเรียแม้จะดูมั่นใจและเข้มแข็งแต่ในใจเธอก็มีความกังวลเล็กๆว่าการแต่งงานครั้งนี้อาจเร็วเกินไป และเมื่อทั้งคู่ตัดสินใจบินมาฮันนีมูนที่ภูเก็ตเมืองในฝันของมาเรีย ไม่มีใครคาดคิดเลยว่ามันจะเป็นการเดินทางครั้งสุดท้ายของเธอ การเดินทางมาฮันนีมูนที่ภูเก็ตสำหรับมาเรียคือความฝันที่กลายเป็นจริงเธอตื่นเช้าออกไปเดินเล่นริมชายหาดยิ้มทักทายนักท่องเที่ยวและถ่ายรูปทุกมุมเก็บไว้ส่งให้ครอบครัวที่มะนิลา นี่คือทะเลไทยที่ฉันเคยฝันถึง เธอเขียนข้อความสั้นๆ ส่งให้แม่พร้อมรูปที่เธอยืนหันหลังให้กล้องมองไปยังท้องฟ้า ในตอนเช้าทุกอย่างดูเหมือนความรักที่สมบูรณ์แบบอาริฟจูงมือเธอไปกินอาหารเช้าที่โรงแรมเขาตักข้าว ต้มกุ้งใส่ชามให้เธอหัวเราะเมื่อเธอบ่นว่าเผ็ดเกินไปพวกเขาดูน่ารักจนพนักงานโรงแรมหลายคนยังอดยิ้มตามไม่ได้ แต่แล้วหลังบ่ายวันนั้นทุกอย่างเริ่มมีร่องรอยเล็กๆที่ไม่เข้ากัน มาเรียอยากเดินตลาดกลางคืนอยากซื้อของฝากเล็กๆ และลองกินผลไม้ไทยที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนแต่ท่าทีของอาริฟกลับเปลี่ยนไปเขาขมวดคิ้วบอกว่าที่นี่ไม่ปลอดภัยสำหรับเธอคนเยอะเกินไปเดี๋ยวหายตัวไปใครจะรับผิดชอบ น้ำเสียงนั้นไม่ได้ฟังดูเป็นห่วงแต่เหมือนการสั่งมากกว่าเธอพยายามหัวเราะเบาๆเพื่อลดความตึงเครียดแต่รอยยิ้มเธอไม่เหมือนเดิม คืนนั้นมาเรียเขียนไดอารี่สั้นๆบนโทรศัพท์ Sometimes I feel like he doesn't trust me, but maybe it is just because everything is new. บางครั้งฉันรู้สึกว่าเขาไม่เชื่อใจฉัน แต่บางทีอาจเพราะทุกอย่างยังใหม่เกินไป วันถัดมาทั้งคู่ไปนั่งริมชายหาดกะตะอากาศเย็นลมทะเลพัดแรงมาเรียนั่งยิ้มขีดเขียนชื่อของทั้งคู่ลงบนทรายในภาษาอังกฤษ แต่เมื่อเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อถ่ายรูปคู่อาริฟกลับยกมือห้าม ไม่ต้องลง Facebook นะฉันไม่อยากให้คนที่บ้านเห็นตอนนี้ มาเรียเงียบไปครู่หนึ่งเธอไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงห้ามเพราะก่อนหน้านี้ตอนงานแต่งงาน เขายังถ่ายรูปคู่กับเธออย่างภูมิใจ แต่คราวนี้ แววตาของเขามีบางอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนซ่อนความกังวลบางอย่างไว้ ในคืนเดียวกันขณะที่อาริฟออกไปซื้อของข้างนอกโทรศัพท์ของเขาดังขึ้นมาเรียได้ยินเสียงแจ้งเตือนหลายครั้งเธอไม่ตั้งใจจะสอดรู้แต่เสียงต่อเนื่องทำให้เธอเหลือบมองไปที่หน้าจอเห็นชื่อเป็นภาษาไทยที่เธออ่านไม่ออกแต่สิ่งที่เธอสังเกตได้คือทุกข้อความถูกลบไปทันทีเมื่อเขากลับเข้ามาในห้อง ใครส่งข้อความมาหรือเธอถามด้วยน้ำเสียงปกติแต่เขากลับตอบสั้นๆเรื่องงานนิดหน่อยไม่สำคัญหรอกจากนั้นก็เปลี่ยนเรื่องทันทีมาเรียไม่พูดอะไรต่อแต่ความสงสัยเริ่มฝังอยู่ในใจ คืนวันที่สามีนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันที่พักห้องติดกันเล่าให้ตำรวจฟังภายหลังว่าเขาได้ยินเสียงคล้ายผู้หญิงร้องไห้เบาๆผ่านผนังเสียงนั้นไม่ดังแต่ต่อเนื่องยาวนานราวกับคนที่กำลังพยายามเก็บเสียงของตัวเองไม่ให้ใครได้ยิน บางครั้งก็มีเสียงเก้าอี้กระแทกกับพื้นเสียงฝีเท้าเดินวนไปมาในห้องก่อนจะเงียบไปชั่วขณะและตามมาด้วยเสียงผู้ชายพูดอะไรบางอย่างด้วยน้ำเสียงแข็งกระด้างแม้ฟังไม่รู้ภาษาแต่สัมผัสได้ถึงความกดดันในน้ำเสียงนั้นแม้ว่าอาริฟไม่สูบบุหรี่แต่แม่บ้านโรงแรมเล่าว่าเวลาเข้ามาทำความสะอาดห้องในตอนสายมักจะมีกลิ่นบุหรี่จางๆลอยอยู่ในอากาศกลิ่นนั้นไม่ได้มาจากระเบียงแต่มาจากโต๊ะใกล้เตียงนอนซึ่งเป็นที่ที่พบขี้บุหรี่กดทิ้งไว้ในแก้วน้ำ มาเรียไม่เคยสูบและเพื่อนๆของอาริฟยืนยันว่าเขาก็ไม่ใช่คนสูบบุหรี่เช่นกันคำถามคือบุหรี่มาจากไหนมีอยู่2 ครั้งที่อาริฟออกจากโรงแรมในช่วงกลางคืนเขาบอกว่าจะไปซื้อของแต่กลับมาตอนตี 2โดยไม่ถืออะไรติดมือมาเลยมาเรียถามว่าไปไหนมาเขาตอบเพียงเจอเพื่อนเก่า คุยนิดหน่อยแล้วล้มตัวนอนทันที น้ำเสียงเขาเรียบเฉยแต่ดวงตาแดงก่ำเหมือนคนที่เพิ่งผ่านการโต้เถียงหรือใช้แรงกดดันมามาก สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนเรื่องเล็กๆที่คู่รักอาจเจอกันได้แต่เมื่อรวมเข้าด้วยกันมันคือสัญญาณที่กำลังบอกว่ามีบางอย่างผิดปกติ มาเรียพยายามเก็บอารมณ์เธอไม่อยากทำให้ฮันนีมูนในฝัน ต้องพังเธอส่งรอยยิ้มให้เขาเหมือนเดิม แต่เพื่อนสนิทที่เธอโทรศัพท์ไปคุยในคืนนั้นเล่าว่าเสียงเธอสั่นและคำพูดสั้นๆที่ฝากไว้คือ บางครั้งฉันก็รู้สึกว่าฉันไม่รู้จักเขาจริงๆเลย ความรักที่เริ่มต้นอย่างสวยงามกลับมีรอยร้าวเล็กๆแทรกอยู่ทุกมุม ราวกับกำแพงที่กำลังค่อยๆแตกหักทีละน้อย ไม่มีใครรู้ว่าสัญญาณเหล่านี้คือคำเตือนของชะตากรรมที่กำลังใกล้เข้ามา หลังจากคืนที่เพื่อนบ้านได้ยินเสียงร้องไห้ทุกอย่างดูเหมือนจะเงียบลงแต่ความเงียบนี้กลับกลายเป็นสิ่งที่น่ากลัวกว่าสำหรับมารีเธอยังคงยิ้ม ให้พนักงานโรงแรมยังควงแขนสามีออกไปเดินตลาดกลางวันแต่แววตาของเธอกลับไม่สดใสเหมือนวันแรกที่มาถึงภูเก็ตรอยยิ้มกลายเป็นเพียงหน้ากากบางๆที่เธอใส่ไว้ให้คนอื่นมองเห็น อาริฟเองก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปมากเขาไม่ใช่ผู้ชายอบอุ่นที่คอยตักอาหาร ให้ภรรยาเหมือนวันแรกๆอีกแล้วเขาเงียบมากขึ้นขี้หงุดหงิดง่ายและมักจะกดโทรศัพท์อยู่นานๆก่อนจะรีบลบข้อความทิ้งเหมือนกลัวใครมาเห็น คืนหนึ่งมาเรียนอนมองเพดานห้องพักเธออยากถามตรงๆว่า เขากำลังปิดบังอะไรแต่ทุกครั้งที่คำถามเกือบจะหลุดออกจากปากเธอกลับกลืนมันลงไปเหมือนรู้ลึกๆว่าคำตอบอาจไม่ใช่สิ่งที่เธออยากได้ยิน เช้าวันถัดมาทั้งคู่ไปทานอาหารเช้าที่ห้องอาหาร โรงแรมพนักงานเล่าว่าเห็นทั้งสองนั่งเงียบไม่พูดกันแม้แต่คำเดียว มารีจิบน้ำเปล่าช้าๆส่วนอาริฟนั่งก้มหน้ากดช้อนลงในจานเหมือนไม่มีความสุขพนักงานคนหนึ่งบอกว่า ตอนนั้นฉันรู้สึกได้เลยว่าเหมือนมีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงบ่ายมาเรียเดินไปที่ชายหาดคนเดียว เธอนั่งมองทะเลอยู่นานมือถือถูกเปิดค้างที่แอปไลน์ซึ่งมีชื่อเพื่อนสนิทในฟิลิปปินส์แต่เธอไม่ได้พิมพ์อะไรเพียงนั่งเงียบน้ำตาคลอในดวงตาแล้ว ค่อยเก็บมือถือใส่กระเป๋าเหมือนไม่กล้าส่งข้อความ เมื่อกลับมาที่ห้องอาริฟนั่งรออยู่บนเตียงสีหน้าเข้มขรึม เธอไปไหนมาทำไมไม่บอก เสียงเขาไม่ได้ดังแต่มีแรงกดดัน ที่ทำให้ห้องทั้งห้องเงียบสนิทมาเรียตอบเบาๆว่า แค่อยากไปเดินเล่นนิดหน่อย เธอพยายามยิ้มแต่เขาไม่ได้ตอบรับรอยยิ้มนั้น ในคืนนั้นเองเพื่อนบ้านเล่าว่าได้ยินเสียงโต้เถียงที่ดังขึ้นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเสียงผู้หญิงสลับกับเสียงผู้ชายเสียงเหมือนแก้วน้ำแตกกระจายบนพื้นก่อนที่เสียงทุกอย่างจะหยุดลงอย่างกระทันหันความเงียบหลังจากนั้นกลับทำให้ผู้คนในชั้นรู้สึกหนาวไปทั้งตัว ไม่กี่ชั่วโมงต่อมามาเรียโทรศัพท์หาพี่สาวที่ฟิลิปปินส์เสียงเธอเบามากราวกับไม่อยากให้ใครได้ยินเธอบอกเพียงว่า ฉันคิดว่าฉันรีบเกินไปฉันไม่รู้จักเขาเลยจริงๆ ประโยคนี้กลายเป็นประโยคสุดท้ายที่ครอบครัวได้ยินจากเธอ ในเช้าวันถัดมาอาริฟออกจากห้องเพียงลำพังเดินไปซื้อกาแฟจากร้านใกล้ๆโรงแรมกล้องวงจรปิดจับภาพเขาเดินกลับมาในสภาพที่ดูเครียดสีหน้าไม่เหมือนคนที่อยู่ในช่วงฮันนีมูนเขาเดินเร็วก้มหน้า และไม่มองใครรอบข้าง หลังจากนั้นพนักงานโรงแรมเล่าว่ามาเรียไม่ได้ลงมาทานอาหารเช้าเหมือนทุกวันเมื่อแม่บ้าน ขึ้นไปทำความสะอาดตอนสายอาริฟเปิดประตูห้องออกมาบอกเพียงว่า ไม่ต้องเข้ามาภรรยายังนอนหลับอยู่ น้ำเสียงเย็นชาและสายตาแข็งกระด้างทำให้แม่บ้านถอยออกไปอย่างเงียบๆหลายคนเริ่มสงสัย เพราะตลอด2-3 วันแรกมาเรียมักจะทักทายทุกคนด้วยรอยยิ้มแต่ในวันนั้น ไม่มีใครเห็นเธอเลยแม้แต่ตอนบ่ายที่อาริฟนั่งอยู่คนเดียวตรงล็อบบี้ คืนนั้นเองเกิดสิ่งที่เปลี่ยนเส้นทางชีวิตของทั้งคู่ไปตลอดกาลเสียงทะเลาะดังลั่นขึ้นมาอีกครั้งคราวนี้ ไม่ใช่แค่เพื่อนบ้านห้องติดแต่หลายห้องในชั้นเดียวกันต่างยืนยันว่าได้ยินเสียงของผู้หญิงร้องไห้อย่างหนักเสียงผู้ชายตะคอกด้วยภาษาที่ฟังไม่ออกและเสียงข้าวของกระแทกซ้ำๆแล้วทันใดนั้นทุกอย่างก็เงียบลงเงียบจนผิดปกติเงียบจนเหมือนห้องว่างเปล่า ไม่มีใครกล้าออกมาดูตอนนั้นแต่ความเงียบนี้กลายเป็นสัญญาณที่ทุกคนจดจำได้และต่อมาตำรวจก็ยืนยันว่านั่นคือคืนสุดท้ายที่มาเรียยังมีชีวิตอยู่ ในเวลาต่อมาการสืบสวนพบว่าก่อนวันเกิดเหตุไม่กี่ชั่วโมงมาเรียได้พยายามค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับสิทธิของภรรยาต่างชาติในไทยและวิธีเดินทางกลับประเทศด่วนสิ่งนี้สะท้อนว่าเธออาจกำลังคิดจะหนีออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัยแต่ก็ไม่ทัน แม้ไม่มีใครได้ยินบทสนทนาสุดท้ายระหว่างเธอกับอาริฟแต่พยานและหลักฐานเล็กๆที่ปรากฏทำให้ทุกคนมั่นใจว่าคืนนั้นมีบางอย่างถูกเปิดเผยความจริงที่ทั้งสองปิดบังกันมา ได้ระเบิดออกมาอย่างรุนแรง และจากวันนั้นความฝันของเจ้าสาวที่อยากมีชีวิตคู่แสนเรียบง่ายก็ถูกทิ้งไว้เพียงในรูปถ่ายกับรอยยิ้มที่ไม่มีวันหวนกลับมา คืนนั้นบรรยากาศในห้องพักของโรงแรมที่ป่าตองเต็มไปด้วยความอึดอัดที่กดทับอากาศมาเรียนั่งกอดเข่าที่มุมเตียงมือสั่นเล็กน้อยเหมือนคนที่ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรต่อไปอาริฟเดินวนไปมาช้าๆราวกับสัตว์ที่ถูกขังในกรงเสียงรองเท้ากระทบพื้นดังสม่ำเสมอแต่ในหูของมาเรียกลับเหมือนเสียงระฆังเตือนภัย เรามาที่นี่เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันเธอพูดเสียงแผ่วพยายามจะเบี่ยงบรรยากาศให้กลับมาเหมือนวันแรกที่เจอกันแต่เสียงของเธอสั่นจนแทบฟังไม่ออกอาริฟหยุดเดินหันมามองด้วยสายตาแข็งกระด้าง ชีวิตใหม่งั้นเหรอแล้วเธอคิดว่าฉันเป็นอะไรสำหรับเธอมาเรียเขาพูดช้าๆเน้นทุกคำเสียงต่ำกว่าปกติแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน เธอหลบสายตาสะอึกไปชั่วครู่ก่อนตอบว่าฉันแต่งงานกับคุณเพราะฉันรักคุณฉันเชื่อว่าคุณจะดูแลฉัน คำพูดนั้นเหมือนเชื้อไฟอาริฟหัวเราะสั้นๆแต่เต็มไปด้วยความขมขื่น รักงั้นหรือว่าเธอแค่ต้องการคนที่จะพาเธอมาที่นี่เพื่อชีวิตที่ดีกว่าในฟิลิปปินส์เธอคิดว่าฉันไม่รู้หรือว่าเพื่อนของเธอพูดถึงเรื่องนี้ยังไง มาเรียเงยหน้าทันทีน้ำตาคลอเต็มตาไม่ใช่ฉันไม่เคยคิดแบบนั้นฉันอยากสร้างครอบครัวจริงๆฉันทิ้งงานที่บ้านมาฉันทิ้งทุกอย่างเพราะฉันเชื่อคุณเสียงเธอเริ่มดังขึ้นความเจ็บปวดในน้ำเสียงชัดเจน อาริฟขยับเข้ามาใกล้สายตาจับจ้องไม่ปล่อยแล้วข้อความในโทรศัพท์ลามาเรียทำไมต้องมีผู้ชายคนนั้นส่งมาหาเธอ เธอคิดว่าฉันไม่เห็นเหรอ เธอส่ายหัวแรงน้ำตาไหลลงแก้มเขาแค่เพื่อนสมัยเรียนเขาแค่ถามว่าฉันสบายดีไหมฉันไม่มีอะไรปิดบังฉันมีแต่คุณเท่านั้น บรรยากาศในห้องเริ่มร้อนขึ้นแม้เครื่องปรับอากาศจะยังทำงานอยู่เสียงลมหายใจของทั้งคู่ดังชัดในความเงียบมารียกมือขึ้นเหมือนขอร้อง อาริฟคุณต้องเชื่อฉันฉันไม่เคยโกหกคุณเลย อาริฟกัดฟันแน่นสีหน้าผสมระหว่างความเจ็บปวดและโกรธแค้นแล้วทำไมทุกครั้งที่ฉันหันไปหาเธอ ฉันเห็นแต่สายตาที่เหมือนจะหนีไปจากฉันเธอคิดว่าฉันไม่รู้สึกเหรอ มาเรก้าวถอยไปจนชนผนังเธอสะอื้นเบาๆเพราะฉันกลัวกลัวคุณจะไม่ใช่คนที่ฉันเคยรู้จักฉันไม่รู้ว่าคุณปิดบังอะไรไว้ฉันไม่รู้จักคุณจริงๆเลย คำพูดนั้นเหมือนใบมีดแทงเข้าไปในใจอาริฟเขากำมือแน่นจนเส้นเลือดที่แขนปูดขึ้นเสียงข้าวของเล็กๆบนโต๊ะสั่นเพราะแรงกระแทกเมื่อเขาปัดแก้วตกลงพื้นแตกกระจายเสียงสะท้อนก้องไปทั่วห้อง มาเรียกรีบยกมือปิดปากตัวเองหัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมาเธอพยายามหายใจช้าๆแต่ไม่สำเร็จความเงียบหลังจากเสียงแก้วแตกทำให้บรรยากาศหนักกว่าเดิม ฉันทำทุกอย่างเพราะฉันรักเธอแต่เธอกลับทำให้ฉันรู้สึกเหมือนฉันเป็นแค่คนแปลกหน้า อาริฟพูดเสียงต่ำดวงตาคมจ้องเธอไม่กระพริบ มารีพยายามก้าวเข้าหาเขาหวังจะลดช่องว่างที่เริ่มกลายเป็นกำแพงสูงเธอยื่นมือไปจับแขนเขาเบาๆได้โปรดเรามาเริ่มต้นใหม่กันเถอะฉันยังอยากอยู่กับคุณ เขายืนนิ่งราวกับกำลังต่อสู้กับบางสิ่งในใจเสียงนาฬิกาแขวนบนผนังดังติ๊กต่อกออย่างต่อเนื่องมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆราวกับนับถอยหลังไปสู่จุดจบ อาริฟค่อยๆสะบัดแขนออกจากมือเธอรอยยิ้มบางๆที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดปรากฏขึ้น เริ่มต้นใหม่งั้นหรือแต่บางครั้งสิ่งที่แตกแล้วมันไม่มีวันเหมือนเดิมอีก คำพูดนั้นคือสัญญาณสุดท้ายก่อนที่เสียงทะเลาะจะดังลั่นอีกครั้งเพื่อนบ้านหลายห้องเล่าว่าได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้สลับกับเสียงผู้ชายตะคอกเสียงของบางสิ่งถูกปาใส่ ผนังอย่างแรงเสียงฝีเท้าเดินวนอย่างไร้ทิศทางราวกับการต่อสู้ของอารมณ์ที่เกินจะควบคุม แล้วก็มีเสียงร้องของมาเรียเสียงสั้นๆแต่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังก่อนที่ทุกอย่างจะดับลงเหลือเพียงความเงียบที่น่ากลัวยิ่งกว่าเสียงใดๆเพื่อนบ้านบางคนบอกว่าเงียบสนิทเกือบ10 นาทีก่อนจะได้ยินเสียงเหมือนน้ำไหลเสียงฝีเท้าเดินช้าๆไปมาภายในห้องไม่มีใครกล้าเคาะประตูไม่มีใครกล้าโทรศัพท์แจ้งพนักงานเพราะทุกคนกลัวว่าตัวเองจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องร้าย ความเงียบยาวไปจนถึงรุ่งเช้าและเมื่อแม่บ้านมาถึงไม่มีใครคิดเลยว่าประตูบานนั้นจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของข่าวใหญ่ที่สะเทือนทั้งภูเก็ตและฟิลิปปินส์ เช้าวันนั้นแสงแดดยามสายส่องลอดผ้าม่านของโรงแรมหรูที่ป่าตองแต่ในชั้น 5 ของตึกกลับเต็มไปด้วยบรรยากาศที่ผิดปกติพนักงานแม่บ้านเล่าว่าเธอมาถึงหน้าห้อง 507 ตามเวลาเหมือนทุกวันแต่เมื่อเคาะประตูเบาๆไม่มีเสียงตอบกลับ เธอเคาะอีกครั้งเสียงดังขึ้นแม่บ้านข้าขอเข้าทำความสะอาดนะคะแต่สิ่งที่ตอบกลับมามีเพียงความเงียบๆจนเธอเริ่มรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล เธอเอื้อมมือไปบิดลูกบิดเบาๆประตูไม่ได้ล็อกจากข้างในมันค่อยๆเปิดออกเสียงบานพับดังเอียดเบาๆราวกับกำลังประกาศการเปิดเผยความลับที่ไม่มีใครอยากรู้ สิ่งแรกที่เธอเห็นคือข้าวของกระจัดกระจายบนพื้นแก้วแตกทิ้งไว้ใกล้โต๊ะไม้ผ้าม่านปิดครึ่งหนึ่ง ทำให้ห้องมืดกว่าปกติกลิ่นอับและกลิ่นเครื่องดื่มที่หกค้างอยู่บนพรมตลบไปทั่วความเงียบในห้องนั้นหนักจนแม่บ้านรู้สึกเหมือนตัวเองหายใจไม่ออก สายตาของเธอค่อยๆไล่ไปที่เตียงและนั่นคือจุดที่เธอหยุดหายใจร่างของมาเรียนอนนิ่งอยู่บนผ้าปูที่นอนสีขาวผมยาวสลวยกระจายบนหมอนใบหน้าของเธอซีดเซียวจนแทบไม่เหลือสีร่างกายไม่ไหวติงราวกับถูกแช่แข็งเอาไว้ในความเงียบถาวร แม่บ้านรีบถอยหลังออกมามือสั่นจนแทบถือกุญแจไม่อยู่เธอตะโกนเรียกพนักงานอีกคนที่เดินอยู่ไม่ไกลเสียงดังลั่นไปทั่วทางเดินและไม่กี่นาทีต่อมาผู้จัดการโรงแรมก็รีบวิ่งขึ้นมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย พวกเขาไม่กล้าแตะต้องสิ่งใดแต่ภาพที่เห็นนั้นชัดเจนเกินไปไม่มีใครพูดออกมาเป็นคำแต่ทุกคนรู้ว่านี่ไม่ใช่การหลับไหลธรรมดา ตำรวจภูเก็ตได้รับแจ้งและรีบรุดมายังที่เกิดเหตุรถสายตรวจจอดเรียงหน้าทางเข้าโรงแรมเสียงไซเรนที่ดับลงกลายเป็นสัญญาณเริ่มต้นการสืบสวนที่สะเทือนทั้งเมือง เจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์เข้ามาตรวจสอบในห้องสายตาทุกคู่จับจ้องที่ร่างของเจ้าสาวผู้เคราะห์ร้ายกล้องถ่ายภาพกระพริบวาบวาบเก็บหลักฐานทีละมุมเสียงแฟลชดังแทรกในความเงียบอย่างน่าขนลุก โต๊ะข้างเตียงมีแก้วน้ำที่ยังมีรอยร้าวรอยคราบเครื่องดื่มหกบนพรมพื้นมีร่องรอยการต่อสู้เล็กน้อยเก้าอี้ถูกผลักล้มใกล้หน้าต่างผ้าม่านถูกดึงจนขาดเป็นเส้นบางส่วนทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนบอกเล่าเรื่องราวของคืนที่วุ่นวายและเต็มไปด้วยความรุนแรงที่ไม่มีใครเห็น แต่สิ่งที่ทำให้ตำรวจจับตาคือไม่มีร่องรอยของบุคคลอื่นเลย นอกจากสามีของเธอที่พักอยู่ในห้องเดียวกันตลอด อาริฟไม่อยู่ในห้องตอนที่พบศพเขาถูกพบในล็อบบี้โรงแรมเดินวนไปมาเหมือนคนใจลอยเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าประชิดเขาเงยหน้าขึ้นสายตาว่างเปล่าไม่มีคำพูดออกจากปากเขานั่งลงช้าๆบนโซฟาแขนสั่นเล็กน้อยเหมือนยอมรับชะตากรรมที่กำลังเข้ามา ตำรวจเข้าควบคุมพื้นที่ทันทีเทปเหลืองถูกนำมากั้นรอบชั้นเสียงพนักงานซุบซิบกันดังตามทางเดินนักท่องเที่ยวหลายคนที่พักอยู่ในโรงแรมต่างโผล่หน้ามามองด้วยสีหน้าตกใจภาพที่เคยเป็นโรงแรมหรูริมชายหาดกลายเป็นฉากอาชญากรรม ที่ไม่มีใครอยากเชื่อว่าจะเกิดขึ้นจริง เพื่อนบ้านห้องติดกันให้การว่าคืนก่อนเกิดเหตุพวกเขาได้ยินเสียงทะเลาะกันอีกครั้งเสียงตะโกนเป็นภาษาอังกฤษ ผสมภาษาท้องถิ่นเสียงของผู้หญิงร้องไห้ดังนานหลายนาทีก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบหายไปเหมือนถูกตัดขาด ฉันคิดว่ามันเป็นแค่การทะเลาะกันของคู่รักเลยไม่ได้แจ้งใคร พยานคนหนึ่งพูดเสียงสั่นน้ำตาคลอเหมือนรู้สึกผิดที่ไม่ได้ช่วยในเวลาที่ควรจะทำเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานก้มเก็บเศษแก้วจากพื้นตรวจสอบคราบบนผ้าปูที่นอนกลิ่นน้ำหอมผสมกับกลิ่น อับทำให้หลายคนต้องยกมือปิดจมูกแต่ไม่มีใครปฏิเสธว่านี่คือจุดเกิดเหตุของความรุนแรงที่พรากชีวิตหญิงสาวไป เมื่อร่างของมาเรียถูกห่อผ้าขาวและลำเลียงออกจากห้องบรรยากาศทั้งชั้นเงียบลงจนได้ยินเสียงลมหายใจของคนที่ยืนมองหลายคนยกมือไหว้บางคนทำเครื่องหมายกางเขนบางคนก้มหน้าไม่กล้ามองภาพนั้นโดยตรง นักข่าวเริ่มกรูกันมาที่หน้าโรงแรมไมโครโฟนและกล้องถ่ายทอดสดถูกยกขึ้นพาดหัวข่าวถูกส่งต่อกันอย่างรวดเร็วเจ้าสาวชาวฟิลิปปินส์เสียชีวิตปริศนาหลังแต่งงานเพียง2 วัน บรรยากาศที่ควรเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของคู่รักฮันนีมูนกลับถูกแทนที่ด้วยเสียงวิทยุสื่อสารของตำรวจเสียงถามตอบสั้นๆของเจ้าหน้าที่และความเงียบที่ปกคลุมหัวใจของทุกคนที่ได้เห็นเหตุการณ์ สิ่งที่เหลืออยู่ภายในห้องคือภาพสะท้อนของความฝัน ที่แตกสลายรูปถ่ายงานแต่งที่ยังวางอยู่บนโต๊ะถูกทิ้งไว้เหมือนเครื่องเตือนใจว่าเพียง2 วันหลังจากคำสัญญาตลอดชีวิตทุกอย่างก็จบลงในความเงียบที่ไม่มีใครแก้ไขได้ เสียงไซเรนดับลงแล้วแต่บรรยากาศที่หน้าโรงแรมในป่าตองยังไม่คลายความตึงเครียดผู้สื่อข่าวยืนเรียงรายกล้องถ่ายภาพตั้งเรียงจนเต็มฟุตบาทเสียงไมโครโฟนที่ถามเจ้าหน้าที่ตำรวจดังสลับกันไม่หยุดนี่คือเหตุฆาตกรรมใช่ไหม สามีเป็นผู้ต้องสงสัยหลักหรือเปล่ามีพยานหลักฐานอะไรยืนยันหรือยัง โฆษกตำรวจตอบเพียงสั้นๆว่า เรายังอยู่ในขั้นตอนการสอบสวน แต่ทุกสายตาของคนในพื้นที่รวมถึงคนที่เฝ้าดูข่าวสดผ่านโทรทัศน์และโซเชียลต่างจับจ้องไปที่ชายคนหนึ่งซึ่งถูกพาตัวออกมาจากโรงแรมในเช้าวันนั้นอาริฟสามีที่เพิ่งเข้าพิธีแต่งงานเพียง2 วันสวมเสื้อเชิ้ตยับยุยี่สีหน้าซีดเผือดมือถูกใส่กุญแจมัดไว้ด้านหลัง เสียงซุบซิบดังขึ้นทันทีเมื่อเขาถูกพาเดินผ่านฝูงชน ทำไมถึงทำกับเมียได้ หรือว่าเขามีเรื่องปิดบังกันตั้งแต่ก่อนแต่งคงเป็นเพราะหึงหวงแน่ๆภาพที่สื่อถ่ายทอดออกไปคือชายหนุ่มที่เงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาเหม่อลอยเหมือนคนหมดสิ้นแรงใจไม่มีคำพูดออกจากปากมีเพียงเสียงแฟลชของกล้องที่ดังรัวเหมือนฝนตกลงมาไม่หยุด ไม่กี่วันต่อมาข่าวนี้กลายเป็นพาดหัวใหญ่ ทั้งในไทยและฟิลิปปินส์หนังสือพิมพ์ทุกฉบับใช้คำว่าเจ้าสาวฮันนีมูนเสียชีวิตปริศนา รายการโทรทัศน์เปิดประเด็นถกเถียงเรื่องความรุนแรงในครอบครัวบางสื่อเริ่มตั้งคำถามถึงการแต่งงานที่รวดเร็วเกินไปและความจริงที่อาจถูกซ่อนอยู่หลังรอยยิ้มของคู่รัก ครอบครัวของมาเรียเดินทางมาถึงภูเก็ตหลังจากนั้นเพียงไม่กี่วันแม่ของเธอหญิงสูงวัยชาวฟิลิปปินส์ร่างเล็กแต่สายตาที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าก้าวลงจากรถที่สนามบินด้วยน้ำตาที่ไม่เคยหยุดไหลเธอพยายามก้าวให้มั่นคงแต่ทุกก้าวเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่แทบทำให้หัวใจแตกสลาย ภาพที่ครอบครัวมาเรียได้เห็นคือร่างไร้วิญญาณที่ถูกส่งคืนจากโรงพยาบาลด้วยถุงผ้าขาวความเงียบในห้องนั้นหนักกว่าทุกเสียงใดๆแม่ของเธอร้องไห้จนแทบเป็นลมญาติพี่น้องต้องช่วยพยุงกันไว้น้ำตาของคนเป็นแม่กลายเป็นภาพที่คนไทยทั้งประเทศเห็นผ่านสื่อไม่มีใครกล้าพูดไม่มีใครกล้าโต้แย้งเพราะมันคือความจริงที่เจ็บปวดเกินกว่าคำใดจะบรรยาย ตำรวจเรียกอาริฟมาสอบสวนหลายชั่วโมงเสียงบันทึกการซักถามเล่าว่าเขาเงียบเป็นส่วนใหญ่ตอบเพียงสั้นๆว่า เราแค่ทะเลาะกันผมไม่ได้ตั้งใจ คำพูดนั้นไม่เพียงพอที่จะลบล้างข้อสงสัยของสังคมหลักฐานในห้องพักยังคงบอกเล่าเรื่องราวที่แตกต่างเสียงเพื่อนบ้านที่ยืนยันว่าได้ยินเสียงตะโกนเสียงร้องไห้และเสียงของบางสิ่งที่แตกหักทุกอย่างเชื่อมโยงไปในทิศทางเดียวกัน เมื่อเวลาผ่านไปกระแสข่าวเริ่มแรงขึ้นในโซเชียลคนจำนวนมากออกมาเรียกร้องให้ลงโทษผู้กระทำบางคนโพสต์ข้อความว่าความรักที่เริ่มต้นด้วยความหวังทำไมต้องจบลงด้วยความตายในขณะที่บางคนสะท้อนว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราฟังเรื่องราวของคู่รักที่ลงเอยด้วยโศกนาฏกรรม ในวัดเล็กๆที่ภูเก็ตมีการทำพิธีทางศาสนาเพื่อส่งดวงวิญญาณของมาเรียพระสวดเบาๆท่ามกลางเสียงสะอื้นของผู้คนในชุมชนแม้เธอจะไม่ใช่ชาวไทยแต่หลายคนก็มาร่วมแสดงความเสียใจจุดธูปเทียนเพื่อส่งเธอกลับบ้านเกิดภาพนั้นสะท้อนถึงความเจ็บปวดที่ไร้พรมแดนความสูญเสียที่เชื่อมโยงหัวใจคนด้วยกันโดยไม่ต้องมีภาษา ในฟิลิปปินส์บ้านเกิดของเธอมีการจัดพิธีไว้อาลัยที่โบสถ์ท้องถิ่น เพื่อนสนิทหลายคนเล่าถึงมาเรียว่าเธอเป็นคนอ่อนโยนทำงานหนักเพื่อครอบครัวมีความฝันอยากสร้างชีวิตใหม่ที่ต่างแดนทุกคนต่างถามเหมือนกันว่าทำไมชีวิตที่เพิ่งเริ่มต้นถึงต้องจบลงเร็วขนาดนี้ เมื่อเวลาผ่านไปหลายสัปดาห์สื่อยังคงเกาะติดคดีนี้การสอบสวนของตำรวจ ยังดำเนินต่อไปแต่ไม่ว่าผลสรุปจะออกมาอย่างไรชีวิตของหญิงสาวคนหนึ่งได้ถูกพรากไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับ ที่หน้าศาลจังหวัดภูเก็ตผู้คนหลายสิบคนมายืนรอฟังการพิจารณามีทั้งคนไทยและชาวฟิลิปปินส์บางคนถือดอกไม้บางคนถือป้ายเขียนข้อความเรียกร้องความยุติธรรมเสียงสื่อมวลชนยังดังไม่หยุดแต่เสียงที่สะท้อนชัดที่สุดคือเสียงของชุมชนที่ตั้งคำถามว่า เราจะปกป้องผู้หญิงในสังคมให้ปลอดภัยได้อย่างไร ทุกครั้งที่ข่าวนี้ถูกเล่ามันไม่ใช่แค่การเล่าคดีฆาตกรรมแต่มันคือการสะท้อนถึงความเปราะบางของคำสัญญาในชีวิตคู่คำว่าตลอดไปที่หลายคนพูดในวันแต่งงานอาจกลายเป็นเพียงถ้อยคำที่ไร้ความหมายหากขาดความเคารพความเข้าใจและการควบคุมอารมณ์ ในท้ายที่สุดภาพที่ติดอยู่ในใจของคนทั้งสองประเทศคือรอยยิ้มของเจ้าสาวในชุดสีขาวที่ยังคงอยู่ในรูปถ่ายงานแต่งรอยยิ้มที่ใครๆคิดว่าจะนำไปสู่ความสุขแต่กลับกลายเป็นรอยยิ้มสุดท้ายที่โลกได้เห็น และคำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้จนวันนี้ก็คือความรักที่แท้จริงควรเป็นสิ่งที่ปกป้องกันและกันหรือเป็นเพียงคำสัญญาที่พร้อมแตกสลายเมื่อเจอแรงกดดัน คุณคิดว่าเรื่องนี้ควรจบลงอย่างไร